สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Play to Earn Thailand นะครับห่างหายกันไปนานนานนะครับ ก็ ไม่ว่างจะมาทำคลิปเลยนะครับ วันนี้มาจับคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ ไปเจอนี่ เกมใหม่นะก็เลยอ่ะสักนิดนึงระหว่างที่ผมมาสุ่มตัวนะครับ ก็เลย มา ทำคลิปให้ชมกันแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นเกม Chain BSC นะครับ ก็คือ Binance Smart Chain นั่นเอง ซึ่งจริงๆผมก็เล่นอยู่หลายเกมแหละแต่ผมไม่ได้ทำคลิปนะครับ ส่วนใหญ่จะทำคลิปใน Chain Wax นะครับ ซึ่ง Chain Wax ตัวนี้ก็ ไม่ใช่ Chain Wax มันก็ทุกตัวนะครับ ที่ราคามัน drop ลงมานะครับ ซึ่งนี่วันนี้นะครับผมมาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า The Crypto U นะครับเพิ่งเข้ามาดูวันนี้ก็ดูคลิปคนนู้นคนนี้บอกว่า ratio มันซิ่งมากเลยตอนนี้นะครับ ก็มาจัดสักคลิปหนึ่งนะครับเผื่อมี ท่านใดติดตามอยู่นะจริงๆผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ เอาว่าคลิปนี้จะมาแค่สุ่มตัวให้ดูนะครับ เบื้องต้นนะครับ ถ้าใครอยู่ chain นี้ก็น่าจะไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องการซื้อเหรียญซื้ออะไรนะครับอ่ะไปดูเกมก่อนตัวเกมเนี่ยจริงๆ ผมอ่านมาคร่าวๆนะครับ ว่าไอเกมตัวนี้มันจะมีตัว Baby ตัวนี้ที่เอาไปขุดแล้วกันก็ไปขุดเป็นเหรียญมันจะมี 2 เหรียญนะครับ คือเหรียญมิวแล้วก็เหรียญ Baby นะครับส่วนเหรียญ Baby เนี่ยจะเป็นเหรียญหลักที่เราต้องไป ซื้อมาแล้วก็มาใช้จ่ายในเกมนะครับ แล้วก็ตัว Baby ตัวเนี้ยมันก็จะไปขุดเหรียญที่มีชื่อว่ามิวมานะครับผมคิดว่าเอาไอ้มิวเนี่ยมาน่าจะแลกเป็น Baby นะครับ และ Baby ก็ไป swap เป็น เหรียญ BNB US BUSD อะไรต่างๆ เพื่อที่จะเอาออกมาเป็นเงินได้นะครับ ซึ่ง รายละเอียดเอาตรงๆ เดี๋ยวผมค่อยดูคลิปหรือว่าไปดูคลิปคนอื่นก็ได้นะครับ รายละเอียดตรงๆ ผมไม่ได้ศึกษาเลยนะครับ เอาง่ายๆว่าอ่ะมันมีเกมนี้อยู่แล้วกันนะครับ แล้วไปศึกษาต่อนะไม่ใช่ว่าเจอคลิปผมแล้วจัดเลยนะครับ ไปดูราคากันก่อนนะครับ ราคาเนี่ยผมเพิ่งไปย้อนดูนะครับ ว่าเขา เริ่มมาเนี่ยเมื่อจริง ๆ เกมเพิ่งเปิดนะเหมือนจะเมื่อวานนะวันที่ 5 วันที่ 4 วันที่ 5 นี่แหละนะถ้าดูตามนี้นะครับ ราคาจากอยู่ที่เหรียญละ10 บาทอะ10 บาท แล้วมันกระเตื้องขึ้นมา 20 30 40 จนวันนี้เนี่ย มาอยู่ที่ 100 บาทนะครับเนี่ยตอนเนี้ยเมื่อกี้ผมซื้อไปอยู่ที่ 100 บาทนะครับ อันนี้ผมพูดถึงต้นทุนก่อนแล้วกันนะครับ เรื่องรายได้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ ให้ผมเล่นก่อนก็ได้ค่อยเข้ามาดูนะครับ ก็ หนึ่งตัวละครเนี่ยเราสามารถมิ้นออกมาได้นี่ก็จะใช้ 50 50 เหรียญ Baby นะครับ50 เหรียญ Baby ตรงนี้จะชื่อย่อ Baby นะครับ ก็ตกประมาณ 5,000 บาทต่อ 1 ตัวนะครับ ซึ่ง 1 วัน เราสามารถ มิ้นตัวละคร ตัว baby นี้ได้นะครับ5ตัวตอนนี้ผมมิ้นไปแล้ว3ตัวนะครับซึ่งเกลือมากๆแล้วผมได้แต่ rare มานะครับ3ตัว นี่นะครับมีแค่ rare ไหนวะนี่ rare นะครับ RR หมดเลยนะครับเหลืออีก2ตัวนะครับก็ เอาก็ลองดูแล้วกันนะครับว่า จะได้ตัวแบบ super rare มาหรือเปล่านะครับนี่ Trezor เพิ่งซื้อมานะครับโชว์นิดนึง เพื่อ chain นี้โดยเฉพาะนะครับซึ่งสร้างความลำบากให้กับชีวิตเพิ่มนิดนึงนะครับต้องไปกดนะครับไม่นั้นไม่ได้ <laughs> แต่ก็แนะนำนะครับถ้าเกิดใครแบบจะจริงจังในการเล่นเกม chain Binance หรือ chain BSC นะครับก็ไปติดมาได้นะครับตัว Trezor หรือว่าตัว Hard Wallet ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับลองดูนะครับ save กระเป๋าเราสักนิดหนึ่งนะครับตัวนี้ผมก็มี ติดไว้นะครับเพราะว่าผมก็มีเล่นเกมหลายๆเกมที่เป็น chain นี้อยู่แต่ผมไม่ได้รีวิวแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าผมก็เป็น เล่นหนุกๆไม่ได้รู้เรื่องมากนะครับก็ไม่ได้อยากสอนแต่ว่า เอาเป็นว่าผมเล่นเกมนี้อยู่แล้วกันนะครับประมาณนี้นะเขาก็จะมิ้นช้ามากเลยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมก็รออยู่พักหนึ่งอ่ะมากดดูอ้าวไอ้ที่กดไป3ครั้งเพิ่งจะมานะครับ มันเพิ่งจะมานี่3ตัวก็ได้ อะไรเนี่ย Spot Trader นะ Trader นะครับแล้วก็ตัว Crypto OG มาก็ไม่รู้มันจะดีอะไรยังไงนะครับซึ่งผมยังไม่ได้อ่านตัว white paper ของเขาเลยนะครับจริงๆมันมีให้อ่านนะครับ white paper อาจจะเข้ามาดูได้นะครับก็ ตัว มันจะมีให้ทำฟาร์มมีอะไรเยอะแยะเลยนะครับตัวนี้เนี่ย The Crypto U นะครับถ้าไปที่หน้า home เขาก็จะพาสู่ตัวเกมอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีเกมเราสามารถไปอ่านได้ตรงนี้มั้งกดดูก่อน ใช่ครับ ที่เกม วิกินะครับก็เข้ามาอ่านได้นะมันมีภาษาไทยด้วยนะ มีภาษาไทยด้วยนะผมเจอเมื่อกี้ เปลี่ยนตรงไหนวะ ไม่ใช่แปลนะครับเขามีภาษาไทยให้เลยนะ เมื่อกี้ผมเจอนะ ลองเข้ามาหาดูแล้วกันนะครับผมว่าผมเจอเมื่อกี้ พอเรากดเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีให้เราเปลี่ยนภาษานะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมอันนี้ผมยังไม่ได้อ่านเลยเอาตรงๆไม่ได้อ่านเลยนะครับก็แต่ว่า ให้รู้ว่ามันมีเกมนี้อยู่นะมันมาใหม่เพิ่งมาใหม่แล้วอยากให้ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจจริงๆนะครับก็เข้ามาศึกษาดูนะครับไม่ได้ชักชวนนะครับเพราะผมก็ยังไม่รู้อัตราเลยแต่ว่า ผมดูจากคลิปคนอื่นนะครับถ้าเริ่มแรกๆมาก็2วันคืนทุน6วันคืนทุนมันเกมค่อนข้างจะซิ่งและค่อนข้างจะเสี่ยง นะเพราะฉะนั้นก็พิจารณาดูแล้วกันนะครับเกมบางคนที่ทำคลิปมาที่ผมดูนี่คือลงทุนไปแสนสองแสนนะเปิดหลาย ID เลยแหละนะแต่ผมเนี่ยไม่ใช่สายซิ่งขนาดนั้นก็เลย ตัวนี้ก็ลงไปแค่1 ID นะครับหายไปไหนแล้วเนี่ยอ๋อนี่ ลงแค่1 ID แล้วผมก็นี่ผมมิ้นมาคือผมไป swap มาเมื่อกี้ก็เหรียญมา250เหรียญ baby นะครับก็ตกอยู่ 25,000 25,000นะครับแลกเป็น BNB มาเมื่อกี้ มาลุ้นกันหน่อยนะครับว่าไอตัวเมื่อกี้ได้อะไร เดี๋ยวค่อยลุ้น กดตัวสุดท้ายก่อนเพราะมันช้า นะครับ ก็จ่ายค่าแก๊สไปครับ เชนนี้แน่นอนนะครับชัดเจน ยังไม่ทำอะไรก่อนเราต้องจ่ายค่าแก๊สก่อนนะครับ ชัดเจนแน่นอนนะครับวันก่อนตีซีมาวันละ400ไม่ไหวเลยนะครับ <laughs> ผมนี่เครียดเลยนะครับถอนไม่ได้ด้วยนะ 60% ฟรี crypto mine นะครับ ผ่า tax อยู่ 30% นี่ทุกวันนะครับอยู่ๆ dev ปรับ 60% นะครับร้องเลยนะครับวันนี้ราคาตกด้วย4ไมล์ ก็ว่ากันเดี๋ยวไปลุ้นตัวที่4ของผมเมื่อกี้นะผมได้ rare มา2ตัวตัวที่4จะเป็นอะไรไปดู โอ้ย SR SR คืออะไรมันต้องดีกว่า R แน่นอนเลย super rare ป่ะใช่ไหมครับ super rare ไม่เกลือวันนี้ไม่เกลือแต่ว่าอยากได้ SSR เขาบอกว่ามันมีSSR ด้วยความ rare ของมันเนี่ย ตรงไหนก็ไม่รู้ ไปดูก่อนนะครับก็เห็นว่าสามารถนี่สามารถ up level ได้นะครับ up level ก็น่าจะเอาเหรียญที่ขุดมาเป็นเหรียญมิวตรงนั้นแหละครับมาขุดมาแล้วมา up level แล้วก็สามารถขุดได้เพิ่มขึ้นนะครับก็เดี๋ยวค่อยศึกษาอีกทีนะครับเอาตรงๆคลิปนี้คลิปกระโปกเลยแบบ <laughs> ไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะแต่ว่าอยากให้ท่านไปศึกษาดูก่อนนะครับเอาเป็นว่าให้มันมีเกมนี้อยู่นะครับแล้ว ผมลงเป็นเพื่อนคุณก็แล้วกันถ้าเกิดใครจะลงนะครับก็จะมีตรงเนี้ยที่แบบเข้าไปขุดได้ส่งตัวละครก็ไปขุดได้นะครับแล้วก็จะมีมันจะมีตัวละครเราเนี่ยผมยังดูไม่รู้เลยนะว่ามันจะมีตัว part time นะครับ part time แล้วก็ full time ถ้า full time เนี่ยมันเราส่งไปขุดได้เลยตัว part time ก็เห็นว่าได้แค่ล้างขวดนมอะไรประมาณนี้ ดูตรงไหนวะ เข้ามาดูนะเข้ามาดูแล้วกันนะครับอันนี้ประมาณนี้นะถ้าเปรียบเทียบนะครับตัวนี้ top total score ของมันก็จะสูงกว่าตัวอื่นนิดนึง ไหมสูงกว่าตัวอื่นนะครับแต่ตัวอื่นก็จะเป็นแค่ rare นะครับ ก็ตัว strength stamina ก็จะเยอะกว่าคนอื่นนะครับ นี่ SSR give กรีดกรีดกรีดนี่แปลว่าอะไรวะ แปลไม่ได้ด้วยนะครับ เฮ้ยตัวสุดท้ายมาแล้วขอ SSR สักตัวได้ไหมนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยดูนะครับเดี๋ยวผมอาจจะตรงนี้สามารถกดได้ผมยังไม่ได้กดสักตัวเลยนะครับเดี๋ยวต้องลองดู พร้อมกันเลยเอาง่ายๆพร้อมกันเลยว่าวันนี้เนี่ยมันจะได้อะไรยังไงนะครับโอเคตัวสุดท้ายผมมาแล้วนะครับตอนนี้ผมหมดเกลี้ยงไปแล้ว250 baby นะครับแล้วก็วันนี้ไม่สามารถมิ้นได้แล้วนะครับ เห็นว่ามิ้นได้อีกทีพรุ่งนี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับหรือว่า ID หนึ่งก็ได้แค่นี้นะครับอันนี้ไม่รู้ต้องรอพรุ่งนี้นะครับ มันจะมีแบบ ตรงเนี้ยเยอะเลย Daily Mint อ๋อ นี่นี่นี่ตรงนี้เราเข้าไปได้ แล้วคิดว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถ up level เห็นไหมตรงนี้จะเขียนว่า level 2ก็น่าจะมาขุดตรงนี้แล้วมันได้เพิ่มนะ มันควรจะได้เพิ่มนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา up level นะครับ ตรงนี้ก็จะมี PVE coming soon นะ ยังต่อสู้ไม่ได้นะครับ ก็เลเวล1ถึงเลเวล5ก็มาสู้ตรงนี้ได้ ก็น่าจะได้ reward มานะครับ เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ก็มีกล่องด้วยยังไม่มีให้เปิดนะครับleaderboard ก็ยังไม่มี ตรงนี้มีระบบ reference ด้วยนะครับ คุณสามารถcopy link ของคุณตรงนี้ไปแนะนำได้นะครับ ส่วนถ้าใครอยากเล่นเกมนี้นะครับ หรืออยากเข้ามาศึกษาก็สนับสนุนผมได้ครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ตัวนี้เป็น reference ไว้ให้นะครับ แล้วเข้ามาใน Discord ก็เรามาพูดคุยกันได้นะว่าเกมนี้เป็นยังไงรายได้เป็นยังไงนะครับ คืนทุนยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์นี้ไว้ให้นะครับ สนับสนุนผมสักนิดนึงก็ได้นะครับ นานๆทีจะทำคลิปนะครับ <laughs> โอเค อ่ะ ไปลุ้นตัวสุดท้ายกันนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ My Baby ไป อุ้ย SR อีกแล้วนะครับ หรือว่าตัวเดิมวะ ตัวเดิมวะ <laughs> โอ้ยนี่ไง นี่ไงอะไร โอ้โห rare นะครับ ตกใจนะครับ โอเค ก็ดีที่สุดของผมก็คือตัวนี้นะครับ ไม่มี SSR นะครับ ไม่มี SSR ได้ SR อย่างเดียว นอกนั้นก็จะเป็น rare หมดเลยนะครับ นี่ R R rare หรือเปล่า rare ย่อมาจาก rare แล้วมั้งนะ ก็ตอนนี้อาจจะเป็น super rare และ SSR ย่อมาจากอะไรอะ super super rare ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ่ะ ทีนี้ไปดูกันว่าทำอะไรยังไงได้นะครับ ผมลองกดตัวนี้ก่อนเลเวล1นะครับ Daily Mining กดเข้ามาปุ๊บ ไงล่ะทีนี้ <coughs> เหมือนเราต้องกด approve ก่อนนะครับเดี๋ยวผมกด approve นะครับ ปุ๊บ ค่าแก๊สล้วนๆ อ่ะโอเคนะครับ ก็ได้แล้วมาเจอแล้วนะครับ ก็คือมันช้านิดนึงมันเหมือนจะอืดๆนะครับ ก็คือเรามีทั้งหมด 5 ตัวใช่ไหมครับ ตรงนี้เราสามารถมา change ได้ว่าเราจะเอาตัวไหนที่เรามีอยู่นะครับ ตอนนี้ผมลงไปแล้ว 1 ตัวมันก็เลยเหลือในนี้แค่ 4 ตัวนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นอาชีพเนี่ยเหมือน scammer เนี่ยมันจะมีอาชีพใช่ไหมเนี่ย spot trader นะครับ ก็คือเราต้องมา approve ก่อนนะถ้าตัวไหน approve ไปแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถผ่านได้เลย ถ้าตัวซ้ำนะครับแต่เนี้ยเหมือนตัวเนี้ย spot ผมเหมือนผมยังไม่ได้ approve นะครับ approve เสร็จอ่ะมันจะขึ้นปุ่มนี้นะครับ เดี๋ยวตัวไหนผม approve ไปแล้วอ่ะดูก่อนตัวนี้ไหมนี่ตัวนี้ผม approve ไปแล้วนะครับ มันก็จะขึ้น start working เลยนะครับ พอขึ้น start working เราก็แค่กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ ดูค่าแก๊สนะครับ ก็ประมาณ 0.001 นะครับ ก็กดยืนยันไปนะครับ มันก็จะเหมือนกับว่าส่งไอตัวพวกเนี้ยนะครับ ไปขุดเหรียญมิวให้กับเรานะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเกมมันเหมือน contract มันจะช้านิดหนึ่งนะครับ ผมเลยก็เลยงงๆว่าทำไมกดแล้วไม่ไปเมื่อกี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าอันนี้ success แล้วนะครับ ไปแล้วไปทำงานแล้ว มาดูกันว่าพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้สักประมาณเนี้ยแหละ ประมาณ2ทุ่มถึง4ทุ่มเนี่ย ผมจะได้ตัว reward ตรงเนี้ยมาเท่าไหร่นี่มาแล้วเนี่ย เห็นไหม salary milk เนี่ย ขุดแป๊บเดียวเนี่ย เห็นไหมมาแล้วตัวนี้ scammer ของผมเนี่ย น่าจะเป็นตัว rare super rare หรือเปล่า scammer เอามันหายไปแล้ว น่าจะใช่นะครับ เพราะมันส่งไปขุดแล้ว มันไม่บอกตรงนี้ด้วยเหรอตอนนี้มี 2 ตัวแล้วนะครับ ที่ส่งไปขุดนะครับอันนี้เห็นไหมเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ แต่ผมยังไม่รู้นะว่า rate มิวนะครับ เอาไปแลกเนี่ยได้อะไรยังไงเท่าไหร่นะครับ ก็ค่อยว่ากันนะ โอเค ก็เดี๋ยวผมก็จะใส่ให้ครบ 5 ตัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันพรุ่งนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวจะทำอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่าอธิบายว่ามันคืออะไรยังไงนะ ว่ามันได้ยังไง เอาไปขุดอะไรยังไงนะครับ เพราะว่าวันนี้จริงๆผมเพิ่งมาเจอนะครับ แล้วก็เราโอกาสต้นน้ำมาแล้วนะครับ อาจจะเสียตังค์ฟรีๆก็ได้ หรืออาจจะได้ตังค์มารวดเร็วก็ได้ ไม่มีใครรู้นะครับ ทุกเกมนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นก็พิจารณาแล้วกันนะครับ ส่วนใครที่สนใจจะมาดูเกมนี้ศึกษาไปแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ฝากสนับสนุนช่องแล้วกันนะครับ ไม่ได้เอาอะไรมากก็แค่ขอ reference เท่านั้นเอง เพราะยังไงคุณก็ต้องสมัครอยู่แล้วผ่านใครก็เหมือนกันนะครับ หรือไปเจอลิงก์อื่นมาก็ไม่ว่ากันนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะยาวเกินไปนะครับ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปใส่ตรงเนี้ยให้เต็มแล้วพรุ่งนี้มาเคลมให้ดูนะครับ โอเคครับผมแล้วพบกันใหม่ครับกับผม ChaySenberg ครับ สวัสดีครับ